เรื่องใหญ่แล้วครับพี่ ข่าวที่ภูมะเขือที่เห็นกันว่าทหารกัมพูชาลอบเข้าไปสร้างบันไดเหล็ก สร้างถนน จนหลายคนใจเสีย คิดว่าเราเสียดินแดนไปแล้วหรือเปล่าแหม่ผมจะบอกว่าเรื่องจริงมันหนังคนละม้วนเลยครับ ภาพที่เราเห็นกองทัพไทยเอาจริง ขนปืนใหญ่ไปตั้งประจันหน้าในระยะร้อยกว่าเมตร จนเขาต้องร้องจากเนี่ย มันไม่ใช่แค่การขู่ครับพี่ มันคือการเดินหมากที่เหนือชั้น เป็นการส่งสารไปบอกเขาแบบไม่ต้องพูดสักคำว่า ที่สร้างมาทั้งหมดน่ะ อยู่ในรัศมีทำลายล้างของเราหมดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเจาะลึกให้ฟังแบบช็อตต่อช็อตว่าทำไมการตั้งปืนใหญ่ครั้งนี้ ถึงเป็นการดับซ่ากัมพูชาแบบอยู่หมัด และทำให้เรารู้ว่าอธิปไตยไทยยังมั่นคงแข็งแรงดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องร้อนๆที่ภูมะเขือโดยเฉพาะเลยครับพี่ๆ หลายคนเห็นภาพแล้วอาจจะหงุดหงิดใจ แต่ผมจะบอกว่าเรื่องนี้ทหารไทยเราคุมเกมอยู่ทั้งหมด และวิธีที่เราตอบโต้เนี่ย ฉลาดและเจ็บแสบมากครับ เดี๋ยวมาฟังกัน ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ภูมะเขือมันคืออะไร ภูมะเขือคือเนินเขาที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากครับพี่ มันอยู่ในพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ใกล้ๆกับปราสาทพระวิหาร ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาก็ต่างก็อ้างสิทธิ์กันอยู่ ตามข้อตกลงที่เราทำกันไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย เขากำหนดชัดเจนเลยว่าห้ามทั้งสองฝ่ายเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่โดยเด็ดขาด แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ช่วงที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชากลับทำตัวเป็นเด็กหัวดื้อครับพี่ แอบส่งทหารเข้าไปสร้างนั่นสร้างนี่เต็มไปหมด มีการสร้างถนนลัดเลาะขึ้นไปบนเขา สร้างบันไดเหล็กอย่างดี แถมยังขุดสนามเพาะ สร้างเป็นฐานที่มั่นถาวรเลย ภาพที่หลุดออกมาในโซเชียลก็คือ ทหารเขานั่งชิลอยู่บนยอดเขาที่เราก็อ้างว่าเป็นของเรา การกระทำแบบนี้ในทางทหาร เขาเรียกว่าการสร้างความจริงใหม่บนพื้นที่ครับพี่ คือพยายามยึดครองพื้นที่ทางพฤตินัยไปก่อน แล้วค่อยไปสู้กันทางกฎหมายทีหลัง หวังจะเอาเปรียบเราซึ่งซึ่งหน้าเลย ซึ่งแน่นอนว่าพอคนไทยเห็นภาพแบบนี้ก็ต้องโกรธเป็นธรรมดา รู้สึกเหมือนโดนหยามศักดิ์ศรี แต่ผมจะบอกว่าการตอบโต้ของกองทัพไทยเรานั้น นิ่งแต่หนักครับ เอาล่ะครับ มาถึงจุดที่พี่ๆรอคอย เมื่อเขาเล่นไม่ซื่อแบบนี้ แล้วทัพไทยเราทำยังไง เราไม่ได้ไปโวยวายตีโพยตีพายครับพี่ แต่เราจัดการแบบผู้ใหญ่สั่งสอนเด็ก ด้วยปฏิบัติการที่เฉียบขาดและทรงพลัง ขั้นแรกประท้วงตามหลักสากล อย่างแรกเลย เราไม่ได้พรวดพราดเข้าไปบวกครับ เราทำตามขั้นตอนสากลก่อน กองทัพเราเก็บหลักฐานการละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทั้งหมด ทั้งภาพถ่าย ทั้งพิกัด แล้วยื่นประท้วงไปอย่างเป็นทางการ นี่คือการแสดงให้โลกเห็นว่าเราเป็นฝ่ายที่เคารพกฎกติกา แต่เพื่อนบ้านเรากำลังงอแงครับ ขั้นที่สองส่งสารที่ชัดเจนด้วยอำนาจการยิง และนี่คือหมัดน็อกครับ ในขณะที่การทูตดำเนินไป กองทัพเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เราเคลื่อนกำลังทหารพรานและหน่วยรบพิเศษเข้าไปประชิดในพื้นที่ แต่ที่สำคัญที่สุด เราขนปืนใหญ่เข้าไปตั้งจ่อเลยครับ พี่ๆนึกภาพตามนะครับ กัมพูชาพยายามสร้างบ้านบนยอดเขาเพื่อข่มเราที่อยู่ตีนเขา เขาคิดว่าการอยู่สูงกว่าจะได้ประโยชน์ แต่สิ่งที่เราทำคืออะไรครับ เราไม่ได้พยายามปีนเขาขึ้นไปสู้กับเขาครับ แต่เราเอารถแบ็คโฮคันใหญ่ยักษ์ไปจอดอยู่หน้าบ้านเขา แล้วบอกว่าบ้านที่คุณสร้างอยู่น่ะสวยดีนะ แต่ถ้าผมกดปุ่มเดียว บ้านคุณหายไปทั้งหลังเลยนะ ปืนใหญ่ที่เราเอาไปตั้ง มันไม่ใช่ปืนธรรมดาครับพี่ มันคือปืนใหญ่อัตราจรที่มีความแม่นยำสูง มีระบบค้นหาเป้าหมายด้วยเรดาร์และเลเซอร์ พูดง่ายๆ คือทหารกัมพูชาที่อยู่บนฐานภูมะเขือทุกคน ตอนนี้อยู่ในเป้าเล็งของปืนใหญ่เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ฐานที่เขาอุตส่าห์ลงทุนลงแรงสร้างมาอย่างยากลำบาก สามารถกลายเป็นเศษเหล็กได้ภายในไม่กี่นาที ถ้าเราตัดสินใจยิง นี่คือการส่งสารที่พงพลังที่สุดครับ เรากำลังบอกเขาว่า คุณจะสร้างอะไรก็สร้างไป แต่จงรู้ไว้ว่าทุกสิ่งที่คุณสร้างอยู่ภายใต้เงื้อมมือของเรา มันเป็นการทำลายความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ของเขา ด้วยเทคโนโลยีทางการทหารที่เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง นี่แหละครับ ที่เรียกว่าเจอของจริงของกองทัพไทย เรื่องราวที่ภูมะเขือจึงไม่ใช่เรื่องที่เราเสียเปรียบเลยครับพี่ แต่มันคือเวทีที่กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้น ทั้งในด้านสติปัญญาและการใช้กำลัง เราไม่ได้หลงไปตามเกมยั่วยุของเขา แต่เราตอบโต้ด้วยความสุขุม รอบคอบและหนักแน่น การกระทำของเรามันสะท้อนให้เห็นถึงหลักการของพี่ใหญ่ที่แท้จริง คือเราจะไม่รังแกใครก่อน แต่ถ้าใครคิดจะมาลองดี หรือเอาเปรียบเรา เราก็พร้อมที่จะแสดงให้เห็นว่าอำนาจที่แท้จริง นั้นเป็นอย่างไร และเรามีศักยภาพเต็มเปี่ยมที่จะปกป้องทุกตารางนิ้วของอธิปไตยไทย ดังนั้นพี่น้องชาวไทยสบายใจได้เลยครับ ชายแดนเรายังมั่นคง และทหารของเราก็รู้ดีว่าต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้อย่างไร สรุปเรื่องภูมะเขือให้เข้าใจง่ายๆ ในหนึ่งนาทีนะครับ กัมพูชาละเมิดข้อตกลง แอบเข้าไปสร้างถนน บันได และฐานทัพในพื้นที่ทับซ้อนที่ตกลงกันว่าห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพ เพื่อพยายามยึดครองโดยพฤตินัย ไทยตอบโต้แบบสุขุม เราไม่ได้โวยวาย แต่เก็บหลักฐานและประท้วงไปตามช่องทางทางการทูตก่อน ส่งสารด้วยหมัดน็อก กองทัพไทยเคลื่อนกำลังเข้าประชิด และที่สำคัญคือการนำปืนใหญ่ที่ทันสมัยไปตั้งจ่อฐานของกัมพูชา เป็นการส่งสัญญาณว่าฐานที่สร้างมาทั้งหมดอยู่ในรัศมีทำลายล้างของเรา ผลลัพธ์เราคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด ความพยายามของกัมพูชาที่จะสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ถูกทำลายลงด้วยแสนยานุภาพที่เหนือกว่าของเราทำให้เขารู้ว่าอย่าล้ำเส้นไปมากกว่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Life วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้ แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ